เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวเกษตรกรนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจแจ้งข่าวประกันสังคม โดยได้โพสต์ว่าเปิดเช็คสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือชาวนา และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารบ้านเมือง ข่าวสารเกษตรกร และข่าวสารเยียวยามาตรการต่างๆนะคะ โดยเพจแจ้งข่าวประกันสังคมได้อัปเดตเปิดให้เช็คสิทธิ์เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ผ่านเว็บไซต์ได้แล้วนะคะ ช่องทางเช็คเงินเงินช่วยเหลือชาวนาโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ในส่วนของเว็บไซต์ตรวจสอบเงินช่วยเหลือชาวนานะคะ จะใส่ไว้ใต้คลิปให้ทุกคนเข้าไปตรวจสอบกันได้ โดยเข้าไปที่หน้าเว็บแล้วกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมกดค้นหาสำหรับผู้ที่ได้รับเงินระบบจะขึ้นข้อความว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้ว โดยจะแสดงชื่อโครงการเลขที่บัญชี วันที่โอน สาขาธกสและสถานะนะคะ เงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา โดยจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว คือจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท จำกัดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมต้องอัปเดตข่าวเป็นระยะระยะนะคะ อย่าลืมติดตามการอัปเดตข่าวสารประกันรายได้ข้าวของเกษตรกรชาวนาได้ที่นี่โดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เล่าข่าวเช้านี้